เรื่องพื้นฐานทางเรขาคณิต สวัสดีครับมาเจอกับพี่ลูกคิดกันอีกแล้วนะครับชะแวบ น้องๆเคยเห็นภาพเหล่านี้กันหรือเปล่าครับ ภาพเหล่านี้ล้วนแต่เป็นรูปเรขาคณิตโดยการเลียนแบบจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราโดยรูปเรขาคณิตที่เป็นพื้นฐานของการศึกษาเรขาคณิตที่พี่ลูกคิดจะพาไปรู้จักในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ รูปเรขาคณิตที่เป็นพื้นฐานของการศึกษาเรขาคณิตคือจุด เส้นตรงส่วนของเส้นตรง รังสีและมุม เราไปเริ่มกันที่จุดเลยครับ พื้นฐานของเรขาคณิตแรกคือจุดครับ ในชีวิตจริงเราใช้คำว่าจุดในความหมายต่างๆเช่น จุดเริ่มต้น หรือใช้จุดแสดงตำแหน่งของสถานที่ จุดที่ใช้นั้นอาจจะมีขนาดรูปร่างที่แตกต่างกัน แต่ในทางเรขาคณิต เรานิยมใช้จุดเพื่อแสดงตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ใช้สัญลักษณ์ดังนี้ เช่น เราเรียกแทนว่า จุด A พื้นฐานเรขาคณิตถัดมาคือเส้นตรงซึ่งเส้นตรงจะมีหัวลูกศรทั้งสองข้างและหัวลูกศรนี้แสดงถึงความยาวที่ไม่จำกัด สามารถต่อเส้นตรงไปในทิศทางของหัวลูกศรได้ จากตัวอย่างเส้นตรง เอ บี อาจเขียนแทนได้ดังนี้ ต่อไปเรามารู้จักสมบัติของจุดและเส้นตรงนะครับ จากภาพจะเห็นว่ามีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่จะสามารถลากผ่านจุดสองจุดที่กำหนดให้ได้ และถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันจะมีจุดตัดเพียงจุดเดียวเท่านั้น จากภาพ จุดตัดคือจุด O ไงล่ะครับ ต่อมาคือส่วนของเส้นตรงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายสองจุด ในการเขียนส่วนของเส้นตรง เราต้องกำหนดจุดปลายสองจุดดังภาพนะครับส่วนของเส้นตรง เอ บี เราจะเขียนแทนด้วยหรืออาจจะเรียกส่วนของเส้นตรง บี เอ ก็ได้นะครับ การเปรียบเทียบความยาวส่วนของเส้นตรงสองเส้น อาจทำได้โดยกางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่ง แล้วนำไปเปรียบเทียบกับความยาวของส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง ตามพี่ลูกคิดไปดูตัวอย่างกันเลยครับ จากตัวอย่างนี้ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี และความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี ดี สามารถทำได้โดย กางวงเวียนให้ปลายเหล็กแหลมอยู่ที่จุด A และให้ปลายดินสออยู่ที่จุด B จะได้รัศมียาวเท่ากับ เอ บี ถัดมาใช้ C เป็นจุดศูนย์กลาง โดยที่วงเวียนยังกลางเท่ารัศมีเดิม คือยาวเท่ากับ เอ บี เขียนส่วนโค้ง ถ้ามีส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่จุด D พอดี แสดงว่า เอ บี ยาวเท่ากับ ซี ดี ถ้ามีส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่จุดอื่นๆที่ไม่ใช่จุด D แสดงว่า เอ บี สั้นกว่า ซี ดี ถ้ามีส่วนโค้งไม่ตัดส่วนของเส้นตรง ซี ดี แสดงว่า เอ บี ยาวกว่า ซี ดี จากภาพส่วนของเส้นตรง ซี ดี เมื่อกางวงเวียนรัศมีเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี จะเห็นว่าส่วนโค้งตัดที่จุดอื่นๆที่ไม่ใช่จุด D ดังนั้นแสดงว่า เอ บี สั้นกว่า ซี ดี มาต่อที่รังสีนะครับ รังสีคือส่วนหนึ่งของเส้นตรงซึ่งมีจุดปลายเพียงจุดเดียว ซึ่งรังสีจะมีหลายทิศทาง เราไปดูกันนะครับ นี่คือรังสีในทิศทางต่างๆกันครับ ต่อไปเราไปดูสัญลักษณ์ของรังสีกัน สัญลักษณ์ของรังสีคือ เส้นตรงที่จะมีหัวลูกศรเพียงข้างเดียว ซึ่งหมายความว่าสามารถตัดเส้นยาวออกไปได้อย่างไม่จำกัดตามทิศของหัวลูกศรนั่นเอง เราเขียนรังสีของ เอ็ม เอ็น แทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้ มุม คือรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เรียกรังสีสองเส้นนี้ว่าแขนของมุม และเรียกจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันนี้ว่าจุดยอดมุมนั่นเอง ดังเช่นตัวอย่างนี้ครับน้องๆ จะเห็นได้ว่ารังสี เอ บี และรังสี เอ ซี คือแขนของมุม และจุด A เราเรียกว่าจุดยอดมุม ดังนั้นเราจึงเรียกว่ามุม บี เอ ซี และสามารถเขียนแทนดังนี้ครับ เรามารู้จักข้อตกลงเกี่ยวกับมุมกันดีกว่านะครับ เราอาจจะเขียนเส้นโค้งที่มุมเพื่อระบุมุมที่ต้องการ เช่น สังเกตเห็นเส้นโค้งไหมครับน้องๆ เราไปดูข้อตกลงต่อไปเลยนะครับ เมื่อมุมที่กล่าวถึงมีความชัดเจนเกี่ยวกับแขนของมุม เราอาจใช้เพียงจุดยอดมุมหรือตัวเลขเพื่อระบุชื่อมุมก็ได้ครับ เช่นตัวอย่างนี้ มุม B จะเขียนแทนด้วย นั่นเอง หรือแบบตัวอย่างถัดไปนี้ รูปสามเหลี่ยมนี้มีมุมภายในสามมุม คือ หนึ่ง สอง และ สาม สามารถเขียนแทนได้ มุม หนึ่ง มุม สอง และมุม สาม ครับ ซึ่งเราสามารถจำแนกชนิดของมุมตามขนาดของมุมได้ ดังนี้ครับ จากภาพ เห็นไหมครับว่ามุมที่มีขนาดมากกว่า ศูนย์ องศา แต่ไม่ถึง เก้าสิบ องศา จะเรียกมุมนั้นว่า มุมแหลม และมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา เราจะเรียกว่า มุมฉากครับ น้องๆครับ มุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะเรียกมุมนั้นว่า มุมป้าน มุมถัดมาเป็นมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะเรียกมุมนี้ว่า มุมตรงนั่นเอง มาถึงมุมสุดท้ายนะครับ คือมุมที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศา เรียกมุมนี้ว่า มุมกลับ ทั้งหมดนี้เป็นมุมต่างๆ ที่น้องๆจำเป็นต้องรู้จักกันนะครับ เรามาลองหาความยาวของระยะทางจากตัวอย่างนี้กันดีกว่า ว่าระยะทางตามเส้นทางจากหมู่บ้านก ไปหมู่บ้านขอ ยาวเท่าไหร่กันนะ พี่ลูกคิดกำหนดให้ มาตราส่วน หนึ่งเซนติเมตร คือ หนึ่งพัน เมตร เมื่อเราใช้ไม้บรรทัดวัด ก็จะได้ระยะทาง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เซนติเมตร ตามลำดับ โจทย์ข้อหนึ่ง ถามว่าระยะทางตามเส้นทางในแผนที่จากหมู่บ้านก ไปถึงหมู่บ้านขอ ยาวเท่าไหร่ ให้เรานำตัวเลขจากที่เราวัดได้มาบวกกัน จะได้ สอง บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย สาม บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย สี่ จะได้เท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ถัดมา โจทย์อยากทราบว่า ระยะทางระหว่างสองหมู่บ้านนี้เป็นกี่เมตร ให้เรานำคำตอบที่ได้จากข้อที่แล้ว คูณด้วย หนึ่งพัน จะได้ สิบเอ็ด คูณด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตรครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากจบบทเรียนนี้น้องๆสามารถบอกขั้นตอนการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตได้แล้วใช่ไหมครับ ง่ายมากๆเลย พี่ลูกคิดหวังว่าความรู้ในบทเรียนนี้จะเป็นพื้นฐานในการเรียนขั้นต่อไปของน้องๆนะครับ พี่ลูกคิดไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ